บริหารสายตาแบบง่ายๆแค่ 3 นาที ให้เรานะครับใช้อุ้งมือซ้าย อุ้งมือขวานะครับ ผมกดเข้าไปในบริเวณเบ้าตาซ้ายเบ้าตาขวานะครับ เพื่อนๆทำตามผมเลยนะครับ ให้เรากดลงไปนะครับ ผม ระหว่างที่กดครับเราไม่ต้องกดแรงครับ แต่อย่าให้แสงข้างนอกมันเข้ามาครับ เมื่อเรากดลงไปนะครับ ผมเราจะเห็นแสงต่างๆครับ อยู่ในดวงตาของเราครับ รวมถึงอาการปวดบริเวณเบ้าตารวมถึงคิ้วของเราครับ นั่นคืออาการจากที่เราครับใช้ดวงตามากโดยที่เราไม่ได้พักหรือไม่ได้บริหารครับ จากการทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือมือถือต่างๆ รวมทั้งกิจกรรมต่างๆครับในชีวิตประจำวันของเราครับ ให้เรากดลงไปครับ จนแสงต่างๆ หายจนกลายเป็นสีดำและอาการปวดต่างๆ หายไปครับผม แค่เราทำแบบนี้ครับผม ทุกๆวันครับเช้าแล้วก็ก่อนนอนครับ วิธีการทำก็หากให้เพื่อนๆนะครับ หาเก้าอี้มานั่งพิง หรือไม่ก็นอนทำเลยครับ เพราะว่าเวลากดมันจะ ทำง่ายกว่าตอนหนาที่ผมสาธิตเนี่ยครับผมก็ลองเอาไปทำกันดูครับ ด้วยการบริหารสายตาแบบง่ายๆกันนะครับเพื่อนๆ และตอนนี้ครับผมมีข่าวดีที่จะมาบอกกับเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่าตอนนี้ผมเปิดคอร์สดูแลสายตาด้วยตัวคุณเองครับ เป็นการสอนทางออนไลน์ครับ เรียนในเฟซเป็นวิดีโอครับ สามารถย้อนดูได้ตลอดเวลาครับเพื่อนๆ ในคอร์สนะครับ จะสอนวิธีการบริหารสายตาแบบง่ายๆ แค่ภายใน 5 นาทีครับ แค่เราทำบ่อยๆ สายตาของเราก็จะกลับมาดีได้และก็ดีกว่าเดิมด้วยนะครับเพื่อนๆ และในคอร์สนะครับ ยังมีสอนการ ปั่นน้ำผักผลไม้บำรุงสายตา รวมถึงนะครับ น้ำสมุนไพรต่างๆ ที่ช่วยบำรุงสายตาอีกนะครับ แนะนำอาหารต่างๆครับที่ช่วยบำรุงสายตาของเราอีกด้วย แล้วก็แถมโบนัสครับการนั่งสมาธิดึงศักยภาพฟื้นฟูดวงตาของเราอีกด้วยนะครับเพื่อนๆ เป็นคอร์สที่สุดคุ้มมากๆครับ ในราคา 5,900 บาทนะครับเพื่อนๆ แต่ตอนนี้จัดโปรโมชั่นครับเหลือ 990 บาทครับ และรับเพียง 10 คนนะครับผมจำนวนจำกัดเพราะว่าอยากจะดูแลเพื่อนๆให้ทั่วถึงนะครับเพื่อนๆถ้าใครนะครับสนใจครับที่อยากจะดูแลสายตาของเราครับ เพราะว่าสายตาของเรานะครับ เป็นอวัยวะที่สำคัญไม่น้อยกว่าอวัยวะอย่างอื่นครับ เรามาฟื้นฟูสายตาของเราให้กลับมาดี และดีกว่าเดิมด้วยนะครับ เพื่อนๆด้วยคอร์สนี้ครับ เรามาเริ่มดูแลสายตาดวงตาของเราซักกันนะครับเพื่อนๆ